จำนวนอยู่ห้าใบนะ แล้วก็มีอีกห้าใบนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ได้เลยนะครับ ว่าอยากเห็นผมอัพเอมิเลียขึ้นเก้าดาวไหมนี่คือของของของพร้อม ของพร้อมใจพร้อม ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM rangers นะครับผม และในคลิปนี้ผมก็จะพามาหาตั๋วกาชาจำนวน ยี่สิบ ใบนะครับ ที่ตัวเกมอัปเดตมาในด่าน stage หลักนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปเก็บกันนะครับว่า มีด่านอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้หรือยังนะครับว่ามันมีแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ stage หลักกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ หลักๆที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมี ตัวกาชาอยู่ด่าน ด่านนี้เลยนะครับ นี่ด่านที่สิบแปดนะครับ ก็จะมีด่านที่สามสิบ แล้วก็ด่านที่สี่สิบสองเนี่ยก็จะแจกกบมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ด่านที่ห้าสิบสี่ก็จะแจกมาอีกห้าใบนะครับ แล้วก็อีกหก หกสิบหกนี้คือแจกมาห้าใบนะครับ ก็เป็น ยี่สิบใบแล้วนะครับ แล้วก็แจก กบแปดดาวมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด่านที่เก้าสิบด่านสุดท้ายก็จะเป็นกบ แปดดาวหนึ่งตัวนะครับ ก็มาตอนนี้เดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะครับ ไม่ใช่พี่นะ พูดผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเก็บกันเลยนะครับว่า อ่า มันได้แค่รอบเดียวนะ คือ เล่นแล้วก็คือรับได้เลยนะครับ นี่เป็นด่านง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ คือทุกคนสามารถเข้ามา หาได้นะ แล้วก็เอาไปเปิดกาชานะครับ อ่า ก็ผ่านมาได้ง่ายๆเลยนะ ด่านง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็คือได้แล้ว มันจะไม่เด้งมาในในหน้านี้นะครับ คือ มันจะติ๊กถูกเลยว่าเราได้แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูในอ่า นี่ก็คือมีอยู่ จำนวน เจ็ดใบนะครับ คือเข้ามาแล้วนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเปิดกาชาให้ได้นะครับ คือตัวนี้ โอ้โหดนะ คือถ้ามันออก skill นี่คือ โป้งเดียวหายหมดเลยนะครับธาตุแสงนะ แต่ว่า เสียดายนะครับ มันไม่ทะลุอมตะ ถ้าทะลุอมตะคือ โอ้ ดับเกลี้ยงเลยนะ พวกธาตุแสงนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะตัวนี้ ก็คลิปนี้ผมก็จะพามาเก็บตั๋ว กันฟรีๆเลยนะครับ ยี่สิบใบนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ ก็ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะครับ อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อขึ้น หนึ่งพัน subscribe นะครับ ก็ตอนนี้หนทางยังอีกยาวไกลเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับ ว่ามัน ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ขึ้นมาสิบสองใบแล้วนะ จากเจ็ดใบนะครับ ขึ้นมาสิบเป็นสิบสองเลยนะ เออ นี่ดีมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเก็บนะครับ คือเก็บยาวๆเลยนะรอบนี้ คือทุกคนเห็นแล้วแหละว่ามันขึ้นมาจริงๆนะครับ ขอให้ทุกคน ได้ตั๋วส่วนนี้แล้วก็ไปกดกาชานะครับ ก็ขอให้ได้นะ ตัวที่ตัวตัวเองต้องการนะครับ และหวังว่าทุกคนจะอยู่กับเกมนี้นานๆนะ เพราะว่าการอัปเดตของเกมนี้มันมันข้ามไปปีหนึ่งแล้วนะครับ คือมองไปอีกปีหนึ่งคือยังแบบ อ่าอัปเดตกันอยู่เลยนะครับ ก็มีอะไรอีกมากมายให้ทุกคนได้ลุ้นนะครับ ลุ้นระทึกกันนะ ว่าจะมีโคลาโบดังๆที่ตัวเองต้องการไหมที่ตัวเองชอบไหม อาจจะมาก็ได้นะในปีนี้นะครับ อาจจะได้เห็นสักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะ อ่า คือผมก็รอลุ้นเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ที่ผมชอบในใจนะ ก็คือ อ่า เรื่องอะไรดีล่ะ อ่ะ ตอนนี้ตั๋วกาชาก็หมดแล้วนะครับ คือผมก็รอเรื่อง อ่า ดาบพิฆาตอสูรนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะในปีนี้ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปตี พี วี พี ไม่รู้ว่ามีคนนกอ๋อไม่มีนะครับ โอเค เพราะว่า พี วี พี รอบนี้ผมแบบขยันฟาร์มมาก ขยันตีมากเลยนะ คือ ถึงจะแพ้ก็เถอะ <laughs> โอ้โห เกียร์ตึงจัดเลยนะ เกียร์ตึงจัดเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็น่าสนใจเอามาเล่นนะ ก็ไม่ธรรมดานะตัวนี้ ก็เก่งนะ ใส่เกียร์เซตนี้ผมก็มีพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี อ่า มี เอ่อ ซัลลี่หน้าไม้นะ คือผมไปเปิดกาชาไอ้เก้าปี ฟรีๆนะนี่ผมได้มานะครับ แล้วผมก็ว่าจะมารีวิวนะ รอคลิปหน้านะครับ แต่ว่าตัวรีวิวถัดไปก็น่าจะเป็นนี่นะ ตัว ตัวบั๊ก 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 เออ ตัวบั๊กเลย เป็นตัวบั๊กที่แจกฟรีนะนะครับ ที่นานๆที่จะเห็นนะ ที่มันยกเลิกทักษะอมตะนะครับ ก็นานๆที่จะเห็นนะ คือผมใส่เกียร์จัดเต็มเลยนะ เออ แต่ว่าผมว่า จะเอาเกียร์ชิ้นเนี้ย เนี่ย เนี่ย ชิ้นเนี้ย โซลูกตุ่มเนี่ยใส่ให้ ให้ เอ่อ โคนี่นะครับ คือผมลองใส่แล้วล่ะว่ามันดีแค่ไหน มันก็ดีระดับหนึ่งนะ อ่า นะครับ ก็ขอให้ทุกคน อ่า เปิดได้นะ เปิดได้กัน เยอะๆนะครับ เพราะตัวนี้มันก็ แอบเก่งนะ แอบเก่งนะ อ่า ก็ เพราะว่าไอตัวที่มันไม่ทะลุอมตะเนี่ยมันจะเก่งมากเลยนะครับ คือมันจะเหมือนแบบ เหมือนพวกที่ ยังไงดีบาวโยมิเนี่ย พวกมันไม่ทะลุอมตะเนี่ย มันก็เก่งนะ เก่งมากเลยนะครับ พวกที่มันยืนไกลๆแล้วก็ damage โป้งปังโป้งปังเนี่ย อืม แอบเก่งนะ เพราะว่ามันเป็นตัว ตัว ranger ของตัวเกมนี่แหละ มันก็เลยแบบเก่งนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเปิดได้นะ หรือว่าผมจะเปิดดี ผมจะเปิดดีไหมนะสักสักหย่อนไปสักสิบใบอะมา สิบใบ เข้าเกมมาเป็นมูลนะครับเป็นมูลตัว ไม่ค่อยเก่งนะ ก็ เห็นทุกคนเปิดได้นะเอออยากได้บ้างนะครับ เห็นทุกคนเปิดได้และผมก็อยากได้ตามเขาไปบ้าง ห้าตั๋วจะได้หรือเปล่า ฮึบ อืม ไม่เอามาเป็นบาวแล้วต้องเป็นซัลลี่มืดนะซัลลี่มืดเออ เสียงขอขนาดนี้ซัลลี่มืดต้องมาแล้วแหละเพิ่มโอกาสขนาดนี้แล้ว มาเถอะซัลลี่มืดถ้ามาปุ๊บคือ max max เลยนะเพราะว่าผมก็มีกบเอ่อม่วง จำนวนเยอะเลยล่ะ โอ้โห โอเคพอ พอเลยนะครับ รู้ว่าตัวเองไม่ได้ไม่ใช่วันของตัวเองละเดี๋ยวไปเปิดนะอืม มาเรามาเข้าเอ่อ stage event กันนะครับคือ stage event ตอนนี้ผมอยู่อันลำดับที่ เจ็ดพันห้าร้อย เลยนะก็เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็คะแนนรวมๆอยู่ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับราวๆนี้ มาเดี๋ยวผมเล่นสักตานะครับเล่นด่านยากให้ทุกคนดูนะครับ ทีมผมก็มีประมาณนี้ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะคือไม่มีตัว buff เลยนะครับแต่ว่าจะมีตัว buff วิ่งเยอะอยู่นะ buff buff วิ่ง buff เอ่อ อะไรล่ะ buff วิ่ง buff โล่อมตะนะครับมีจำนวนเยอะนะ นี่ ก็เจสสิก้ามาใช้ในด่านนี้ดีนะดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ อ่ะ คือผมจะปล่อยเอมิเลียออกมาเนี่ยมันทำไมไม่ปล่อยให้ผมอะเอ๊ะ ตอนนี้ เรามาติดค้างด่านเอ่อป้อมแรกเลยนะ โอ้โหเวลาก็ไปแล้วนะครับ เอมิเลีย เอมิเลียออกมาก่อน เพราะว่าเอมิเลียเนี่ยมันติด cri นะครับแล้วก็ยิง cri แรงมากเลยนะ ซึ่งมันทำให้ให้ตัวละครของเราเนี่ยเล่นง่ายมากเลยนะที่จะติด cri ยิงโป้งเดียวคือ หายเป็นแถบนะ เพราะว่า cri ของนางเนี่ยแรงมากเลยนะครับถึงจะโดนปรับ nerf ลงมาแล้วก็เถอะแต่ก็ยังติด cri นะ ก็ให้ทุกคนสามารถ ปั้นขึ้นมาเล่นได้นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับถึงนางจะโดนปรับ nerf ลงเยอะแต่ว่ามันก็ยังเก่งนะแอบโกงอยู่นะครับติด cri ดูดเลือด อ่าทั้งทั้งที่ใน skill มันไม่มีนะครับดูดเลือดเนี่ย โอ้โหวิ่งได้แค่นิดเดียวเองรอบนี้ไม่เป็นไร สามร้อยไหมสามร้อยไหมอ่าสามร้อยโอเคสามร้อยถือว่าดีนะ เข้าไข่ดีนะครับ สามร้อยสอง อ่ะ ก็ประมาณนี้ คือ ตั๋วกาชาก็มีประมาณนี้นะ ก็รอให้ตัวเกมมันแจกมาอีกนะครับ แจกมาเยอะๆ แล้วก็เราเก็บตุนกันเยอะๆนะครับ และอีกอย่าง อ่า ภารกิจพิเศษตัวเนี้ย ก็ของผมก็เปิดไปห้ารอบแล้วนะ คือตัวนี้ผมก็รอ เอ่อกบเก้าดาวนะ เพื่อที่จะมาปั้น เอเลนเยเกอร์ของผมนะครับ ก็คือมันอีกนานเลยนะ อีกสิบห้าครั้งเลยนะครับ นี่ ขาดจำนวนตัวเดียวเองก็จะ max แล้วนะครับ เอเลนของผมนะ ก็จะโกงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็ อ่ะ คนดู อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากให้ผมปั้นหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นแล้วก็รับตั๋วกาชาแล้วก็เอามาเปิดกาชานะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ตัวที่ตัวเองต้องการนะครับ บ๊ายบายครับผม